สวัสดีครับผู้ใหญ่ดำรงศักดิ์นะครับวันนี้ก็จะนำสาระดีๆเกี่ยวกับทุเรียนทำทุเรียน ให้ออกดอกและให้ออกยอด ออกดอกพร้อมยอดนะครับ ก็สูตรนี้ก็ทำมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับจนถึงปัจจุบันนี้ก็ ทำมาตลอดนะครับแล้วก็ได้ผลเป็นที่น่าชัดเจนนะครับ มีประเด็นว่ามีอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับบอกว่า ผู้ใหญ่ดำรงศักดิ์นะครับ พูดมั่วๆไปสอนชาวบ้านที่ทำสวนทุเรียนมั่วๆครับ มั่วยังไงครับมั่วการที่ทำทุเรียนให้ออกดอกแล้วให้ออกยอดนะครับอันนี้ ไม่ได้มั่วนะครับทำและได้ผลจริงๆจากที่ผมทำมานะครับ และเดี๋ยวผมมีภาพประกอบให้ดูนะครับว่าทำทุเรียนให้ออกดอกและออกยอดเป็นยังไงนะฮะเพราะอาจารย์บางท่านอาจจะไม่รู้อาจารย์บางท่านนั่งอยู่แต่ในห้องแอร์นะครับไม่ได้ ปลูกทุเรียนบางท่านก็ปลูกนะครับเพิ่งเริ่มจะปลูก แต่การปฏิบัตินะครับ จะไม่เหมือนชาวสวนนะครับบางท่านอาจารย์อาจจะไม่รู้ว่า หาว่าพูดมั่วๆนะสอนชาวบ้านแบบมั่วๆเพราะสูตรนี้ในวิชาการไม่มีนะครับ สูตรวิชาการทำทุเรียนให้ออกดอกและออกยอดไม่มี ในสูตรวิชาการทำทุเรียนออกดอกแล้วให้คุมยอด นะครับ เพราะว่าภาคใต้เนี่ยมันคุมไม่อยู่ส่วนมากแล้วนะครับฝนจะตกชุกตกเยอะ ครับผมก็เคยทำครับนะคุมยอดมาตลอดแต่ มาคิดเปลี่ยนเมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะฮะ จากที่คุมมาเป็นทำให้ออกยอดนะครับอันนี้อาจารย์อาจจะไม่รู้เรื่องสูตรนี้นะครับอันนี้มันสูตรวิชาการกระทำไม่ใช่สูตรวิชาการนะครับในห้องแอร์นะครับอาจารย์นะอาจารย์ต้องเข้าใจถึงจุดนี้ด้วยนะครับ ครับเพราะอาจารย์บางท่านนะครับ เพิ่งจะปลูกทุเรียนนะครับบางท่านก็ปลูกมาแล้วสี่ห้าปีนะครับ ยังไม่ได้ศึกษาสูตรนี้นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ลบหลู่วิชาอาจารย์นะแต่ว่าอาจารย์ต้องเข้าใจว่าไม่ได้มั่วนะครับ ไม่ได้มั่วทำและได้ผลจริงๆนะครับ ครับเพราะว่า อาจารย์นะครับ เคยทำแต่สูตรวิชาการนะครับนั่งแต่ในห้องแอร์ย้ำอีกทีว่านั่งอยู่ในห้องแอร์ไม่เคยปฏิบัติจริงเหมือนชาวสวนนะครับที่ทำมานะฮะ อันนี้นะครับ ท่านต้องศึกษาด้วยเรียนรู้ด้วยนะครับไม่ได้สอนอาจารย์นะครับแต่อาจารย์ต้องเข้าใจจุดนี้ด้วยว่าทำได้จริงหรือไม่นะฮะนี่ครับนี่ดอกอันนี้ยอดออกมา ท่านเห็นดอกไหมครับเห็นดอกไหมครับเห็นนะเห็นไกลๆนะอ่าเดี๋ยวผมจะยืนตรงนี้และถ่ายให้อาจารย์ดูนะว่ามันเป็นจริงหรือไม่ที่อาจารย์บอกว่าพูดมั่วๆนะฮะอันนี้ผมก็ ไม่ได้ลบหลู่วิชาอาจารย์นะครับแต่อาจารย์ต้องศึกษาด้วยนะฮะว่ามันทำเป็นจริงได้หรือไม่นะสูตรนี้คุยแบบมั่วๆทำแบบไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยทำแล้วได้ผลจริงนะครับอันนี้จากที่ผมได้ทำมาแล้วนะครับอาจารย์นะฮะ อาจารย์ต้องเข้าใจและศึกษาด้วยตรงนี้นะครับไม่ได้สอนอาจารย์นะแต่ว่าอยากแนะนำว่ามันมีสูตรนี้จริงๆกับสูตรชาวบ้านสูตรการกระทำไม่ใช่สูตรวิชาการนะครับเดี๋ยวเรามาดู ครับดอกกันครับ อันนี้ครับผมยืนต้นต้นเดิมนะครับ อยู่ที่ต้นเดิมนะต้นเดิมท่านดูดอกนะครับ อ่า ดูดอกดูยอดนะครับไอ้นะเอา ท่านดูแล้วกันนะดูดอกดูยอดทั้งต้นนะครับ เอาถ่ายให้ชัดๆนะครับ ดูดอกนะครับดูยอดนะครับ นี่ครับคือ อีกประมาณทักดอกนี้จะบานประมาณไม่อ่าสิบห้าวันถึงยี่สิบวันดอกนี้ก็จะบานนะฮะแต่ใบนี้เราแก่พอดีแก่ก่อนนะครับใบเราจะแก่ก่อนนะฮะใบจะแก่ก่อนฮะ อ่าดูทั้งต้นนะเอาเบเปสลัด แล้วก็เข้ามาดูดอกนะฮะมาดูดอกอ่ะ นี่ดอกนะครับ เอาเลยดูข้างบนนะฮะดูข้างบนนี่ดอกทั้งหมดฮะ ครับทำแล้วได้ผลจริงครับอาจารย์นะไม่ได้มั่วนะไม่ได้มั่วอย่างที่ท่านคิด นะครับ ก็รู้สึกว่า <laughs> โดนตำหนินะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรเพราะอาจารย์อาจจะไม่รู้เรื่องนะ กับการทำทุเรียนให้ออกดอกและออกยอดนะฮะ อันนี้ไม่ได้ตัดต่อคลิปอะไรนะฮะถ่ายให้ดูนะ ให้ดูกันจะจะชัดๆว่าเห็นไหมเห็นไหมครับ อ่ะเห็นไหมมีดอก แล้วกลับย้อนมาอีกทีเดี๋ยวหาว่ามั่วนะครับอ่ะ นี่ครับใบนะใบใบระยะนี้นะครับใบทั้งต้นเป็นเพสลาดอยู่ทั้งนี้ทั้งต้นนะครับอาจารย์ฮะ อันนี้ผมไม่ได้มั่วจริงๆนะฮะทำแล้วได้ผลนะครับทำมายี่สิบกว่าปีแล้วนะตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดจนถึงปัจจุบันนี้นะครับทำแล้วได้ผลชัดเจนเพื่อป้องกัน ลูกหลุดร่วงรูปทรงบิดเบี้ยวนะครับอาจารย์นะครับผม เราต้องเข้าใจนะนะไม่ได้มั่วนะว่าพืชนะฮะ ต้องการ ธาตุอาหารตัวไหนช่วงไหนครับ มันก็มีธาตุอาหารก็ เอ็น พี เค เท่านั้นเองครับช่วง ทำใบเราใช้ตัวไหนช่วงเอาดอกเราใช้ตัวไหนช่วงเอาลูกนะช่วงมีลูกเราให้อาหารตัวไหนแค่นี้เองนะครับ ไม่ได้มั่วนะครับ ต้องเข้าใจบริบทของพืชด้วยนะครับ ทำทุเรียนให้ออกดอกและออกยอดนะฮะ ไม่มีคนเก่งในวงการทุเรียนนะครับไม่มีคนเก่งนะครับไม่ว่า คุณจะจบอะไรมานะฮะไม่มีครับในประเทศไทยนี้ไม่มีคนเก่งถ้ามีคนเก่งแล้วทุเรียนไม่ป่วยทุเรียนไม่ตายทุเรียนไม่เป็นโรคนะครับ แต่ตอนนี้ทุเรียนตายกันยกแปลงตายกันครึ่งสวนเห็นไหมครับถ้ามีคนเก่งแล้วนะ ทุเรียนต้องไม่ตายนะครับ วิชาการต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้ผลสุดท้ายนะครับไม่ทำได้ครับออกมาปฏิบัติในสวนนะครับ ทำเหมือนกับ ทำทุเรียนมาเป็นร้อยปีนะครับ วิชาเยอะนะครับ จริงๆแล้ว ต้องศึกษานะต้องเรียนรู้มาก่อนนะครับว่า เป็นความจริงหรือไม่สูตรนี้นะครับ ยังไงอยากจะฝากท่านนะครับว่า ลองศึกษาดูว่าสูตรนี้มีจริงหรือไม่นะฮะ แต่จริงๆแล้วมันไม่มีนะครับสูตรนี้มันเป็นสูตรที่การกระทำของชาวบ้าน ไม่ใช่สูตรวิชาการนะครับ ในหนังสือไม่มีนะครับทุเรียนออกดอกและคุมยอดนะครับแต่สูตรนี้ทำทุเรียนให้ออกดอกและให้ออกยอดนะครับ ทำมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ ดูใบดูยอดนะครับดูดอกนะครับ แล้วก็จะสรุปนะครับว่าผมไม่ได้มั่วนะครับทำและได้ผล ถึงเอาไปสอนชาวบ้านนะครับทำและได้ผลชัดเจนนะครับเพื่อป้องกันลูกหลุดร่วงลูกทรงบิดเบี้ยวนะครับอาจารย์นะฮะอันดูนะฮะ บางท่านอาจจะเพิ่งปลูกทุเรียนนะครับบางท่านอาจจะยังไม่ได้ปลูก แต่ขออภัยอาจารย์บางท่านนะครับที่ไม่ได้ตำหนิผมนะครับอาจารย์ที่ดีก็มีเยอะนะฮะไม่ได้ตำหนิผมนะครับ เอาเฉพาะคนที่ตำหนิติเตียนผมเท่านั้นนะครับที่ผมอาจจะพูดพาดพิงคนอื่นอาจารย์ท่านอื่นผมต้องขอโทษด้วยนะฮะสรุปว่าทำแล้วให้เอาทุเรียนออกดอกแล้วยอดได้ผลจริงๆครับอาจารย์นะฮะไม่ได้มั่วนะครับ